มืดแปดด้านก็สร้างหนึ่งร้อยล้านได้ จากโค้ชใหม่มนัญญานะคะ ที่ได้กลั่นกรองความสำเร็จหนึ่งร้อยล้านนะคะ มีประวัติความเป็นมาในวันที่ชีวิตติดลบนะคะ วันนี้ครูยุ้ยมาสรุปให้ฟังนะคะ จากการอ่านหนังสือนะคะ ทั้งหมดจำนวนประมาณ สองร้อยสามสิบเจ็ด หน้า ทั้งหมดนะคะ เอาเนื้อใจความสั้นๆให้ทุกคนได้เข้าใจว่าในวันที่ชีวิตเรามืดมน เราจะเริ่มต้นอย่างไรบ้างนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ที่ครูยุ้ยมาสรุปโดยความเข้าใจ อยากจะส่งต่อกับทุกคนในวันที่ชีวิตมืดแปดด้าน อย่าอนุญาตให้ตัวเองเป็นหนี้นอกระบบเด็ดขาด นี่คือคำสั่ง จงเก็บก่อนใช้เงินเสมอ แล้วจะรู้ว่าความจริงแล้วคนเราไม่จำเป็นต้องมีหนี้กันทุกคน เป็นมนุษย์ปลอดหนี้กันได้ เพราะอะไรคะ เพราะในวันที่เริ่มต้นโค้ชใหม่ก็เป็นคนหนึ่งในวันที่ชีวิตล้มเหลวแล้วชีวิตพลิกสามารถมีเงินหนึ่งร้อยล้านได้ จงจำไว้ว่าเงินจะวิ่งเข้าหาคนที่มีพลัง แล้วพลังของเราคืออะไรนะคะ ก็ได้มาจาก T. Harv Eker ที่เป็นสี่รหัสให้ทุกคนได้ฟังกันต่อไปนี้นะคะ อันรหัสแรกก็คือมาจากตัว T ที่แปลว่า thought ความคิด เพราะเมื่อใดก็ตามที่เราอยากจะพลิกชีวิตหรือเราอยากจะทำอะไรใหม่ๆ มันต้องเริ่มขบวนการสู่ความคิด F feeling หรือความรู้สึก ความรู้สึกของการลงมือทำ ความรู้สึกของการที่ได้มีส่วนร่วมในการทำสิ่งนั้น ถ้ามีความคิดอย่างเดียวแล้วปราศจากความรู้สึก มันจะไปต่อกันไม่ได้ ต่อมา action คือการลงมือทำ ถ้าวันนี้ปราศจากที่คุณในวันชีวิตล้มเหลว แล้วคุณได้มัวแต่นั่งคิดแค่รู้สึกแต่ไม่ลงมือทำ ผลลัพธ์ตรงนั้นก็ไม่ได้อยู่ดีค่ะ ซอส คือผลลัพธ์ในชีวิตเมื่อเราวางใจทุกๆอย่าง เป้าหมายที่เราอยากจะได้ เราต้องกลับมาถามว่าเราอยากจะได้มันจริงๆไหม เพราะว่าประโยคหนึ่งที่เขาบอกว่าเงินจะวิ่งเข้าหาคนที่มีพลัง คุณมีพลังที่กล้าจะเปลี่ยนแปลงพลิกชีวิตไหม เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ได้มาบังคับใครให้มาเชื่อ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะประโยคหนึ่งที่บอกว่าความเชื่อของใครก็ไม่เท่าสำคัญเท่ากับความเชื่อของเรา คีย์สำคัญก็คือการตัดสินใจนั่นคือกุญแจสำคัญ เพราะฉะนั้นวันนี้คุณต้องเอากุญแจทองคำคือการตัดสินใจว่าคุณจะเอาจริงๆไหม และทั้งหมดทั้งมวลในอดีตที่ผ่านมา หนึ่งสิ่งที่คุณควรจะรู้คือการให้อภัยตัวเองและผู้อื่น จงปล่อยวางค่ะ ใครคิดอะไรไม่ดี ใครทำอะไรไม่ดี อยากสำเร็จเราต้องรู้จักปล่อยวาง อดีตและให้อภัยตัวเองและผู้อื่น ข้อนี้เป็นข้อที่สำคัญมากๆ แต่หลายๆคนมักจะมองข้ามในเรื่องของการปล่อยวางค่ะทุกคน จงใช้อดีตให้เป็นพลัง อดีตล้มเหลวขนาดไหนก็ตาม จงใช้อดีตให้เป็นแรงผลักดันในชีวิตใหม่ เริ่มคนใหม่ อะไรใครที่เป็นหนี้สินจงมองว่า เรามันก็โคตรยอดเยี่ยมเลยที่ สามารถมีศักยภาพหาเงินได้มากกว่านี้ ใครเป็นหนี้ ห้าล้าน สิบล้าน ฉันมีศักยภาพได้มากกว่านี้ จงวางใจ เพราะจงใช้อดีตให้เป็นแรงผลักดัน อาจจะดูเหมือนพูดง่ายๆนะคะทุกคน แต่มันคือแรงผลักดันในการทำสิ่งใหม่ๆ และเลิกตอบสนองของสมองความคิดเดิมๆได้แล้ว แล้วจำไว้ว่าคุณสามารถเริ่มเปลี่ยนนิสัยได้ทุกอย่างในชีวิต ความปรารถนาบวกพลังงานสั่นสะเทือนเท่ากับชีวิตใหม่ของเรานั่นเอง กฎบอกว่าคุณต้องสร้างพลังงานสั่นสะเทือนที่เข้าคู่กับความปรารถนานี้และการกระทำที่จะได้มาซึ่ง สิ่งต้องทำอะไรบ้าง พลังงานของคนที่มีรายได้เดือนละห้าล้าน เขามีพลังงานแบบไหน เขาลงมือทำขนาดไหน เขาปล่อยวางยังไง สิ่งนี้เราจำเป็นจะต้องรู้ ไม่เช่นนั้นโค้ชใหม่ไม่สามารถคว้าเงินหนึ่งร้อยล้านได้ เพราะฉะนั้นโค้ชใหม่ทำได้ คนอื่นทำได้ เราก็ต้องทำได้ เพราะฉะนั้นบอกได้เลยใครมาฟังคลิปนี้ตื่นเต้นไปกับครูยุ้ยค่ะ พลังงานของหนึ่งร้อยล้านค่ะทุกคน พลังงานของการลงมือทำ action ขนาดไหน action ใน energy ขนาดไหน เพราะฉะนั้นจงปล่อยวางยังไง เขาทำยังไงนะคะทุกคน อันนี้คือ key ที่สำ key ที่สำคัญมากๆ และอีกหนึ่งอย่างก็คือเขาวางใจเรื่องเงินยังไง จงจำไว้ว่าเราสามารถเลือกชีวิตแบบไหนก็ได้ ไม่เกี่ยวกับอดีต ไม่เกี่ยวกับปัจจุบัน ไม่เกี่ยวกับอนาคต นี่คือการสร้างชีวิตใหม่ที่เราต้องการฟรีๆ เพราะฉะนั้นมืดแปดด้านก็สามารถสร้างร้อยล้านได้ วันนี้มาสรุปให้แบบสั้นๆย่อๆว่าตัวเราสามารถเสกสั่งตัวเราได้ตามที่เราต้องการ ซึ่งความจริงแล้วเรามีอยู่สองด้าน ด้านแรกก็คือความจริงจากซาตานที่เรากำลังสาปแช่งตัวเองอยู่หรือไม่ ฉันท้อ ฉันไม่เก่งทุกอย่างที่มันบล็อกความกลัวของคุณ สอง ความจริงจากนางฟ้าซาตานที่เรากำลังให้พรเรา ฉันทำได้ ฉันเก่ง ฉันยอดเยี่ยม สิ่งนี้เราต้องเข้าใจว่าเราจะให้พรหรือเราจะสาปแช่งตัวเองทุกอย่างเกิดขึ้นล้วนๆในชีวิตของเรา เพราะฉะนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างในวันนี้จงมองให้ออกว่าเรา สามารถเป็นคนสำเร็จได้ เพราะฉะนั้นวันนี้อยากให้ทุกคนได้มีแรงบันดาลใจ ใครที่อยากจะอ่านหนังสือเต็มๆ ก็สามารถไป ซี เอฟ ได้ มืดแปดด้านก็สามารถสร้างร้อยล้านได้จากโค้ชใหม่มนัญญา สำหรับครูยุ้ยแล้ว ครูยุ้ยทำให้ได้ตกผลึกในเรื่องของการ เข้าใจมุมมองของ mindset คนที่สำเร็จ หนึ่งร้อย ล้านจริงๆ และในวันที่เขาล้มเหลว เขามีพลังงานที่เชื่อมั่นอย่างสุดแรงเกิด เพราะฉะนั้นวันนี้ทุกคนยังไม่ต้องเชื่อ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ความเชื่อตรงนี้ไม่ได้เกี่ยวกับศาสนาใดๆ มันคือพลังงานที่ทำให้เราได้ไปต่อ ทำให้ได้มองเห็นว่าทำไมถึงอยากจะอยู่ใกล้คนสำเร็จ ทำไมถึงได้อยากจะอยู่ใกล้คนที่มีพลังงานส่งคุณค่าให้กับตัวเรา เพราะฉะนั้นตรง ตรงนี้ มันเก็บความรู้สึกที่ไม่สามารถบรรยายได้ เพราะฉะนั้นขอบคุณหนังสือมืดแปดด้านก็สามารถสร้าง หนึ่งร้อย ล้านได้จากโค้ชใหม่มนัญญาขอบคุณค่ะ